เลี้ยงน้องลาบราดอร์โกลเด้นไซบีเรียนแล้วอยากอยู่คอนโดหรูใจกลางสุขุมวิทนี่คือคอนโด pet lover ที่แท้จริงค่ะ กับ SCOPE Promsri Luxury ใจกลางสุขุมวิททำเลใกล้พร้อมพงษ์ทองหล่อ และ M District แหล่งรวมไลฟ์สไตล์มากมาย ที่สำคัญที่นี่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้ไม่จำกัดขนาด อีกทั้งยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่ร่มรื่น มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยการจัดวางแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ระดับโลกอย่าง Ligne Roset ทำให้ที่นี่แตกต่างอย่างมีระดับ มาพร้อมกับส่วนกลางที่พาน้องๆ มาใช้ชีวิตกับเราไปได้เลย ดูแลกันแบบครอบครัวจริงๆ เพราะที่นี่มี pet grooming ที่คอนโดเลยค่ะ ห้องมาพร้อมกับการออกแบบระดับพรีเมียม International Standard เน้นคุณภาพและดีไซน์ที่โดดเด่นเข้าใจไลฟ์สไตล์คนเมือง อยู่เองก็ดีหรือลงทุนปล่อยเช่าตอนนี้ low-rise กำลังมาแรงเลยค่ะ ที่นี่ปล่อยเช่าได้เดือนละประมาณ สามหมื่น บาท ยิวอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าคุณคือคนที่กำลังมองหาคอนโด Luxury Living ใจกลางเมือง ที่อยากให้ตัวเองและสัตว์เลี้ยงตัวโปรดได้ใช้ชีวิตแบบ No Limit กับคอนโด Limited ใจกลางสุขุมวิทต้อง SCOPE Promsri เลยค่ะ สนใจห้องโปรเข้าชมโครงการติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยนะคะ หรือใครจะพาน้องหมาน้องแมวมาด้วยก็ได้นะ